โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นมาครับ มาดูข้าวนะครับผม โอ้โห พอดีครับปีนี้ ข้าวสวยอยู่ครับผม พอแต่เลว นะครับผมนี่ หนึ่งอุ้มครับเมื่อกี้เอาไปขายแล้วส่วนหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับ ทั้งหมดนี้ เรียบร้อยเมื่อกี้เจอกระนอนไรจับกระนอนไม่ได้ นะครับ โอ้ เสียดาย นี่ครับ ข้าวปีนี้ถือว่าโอเคครับปีนี้ ได้เยอะกว่าปีที่แล้วครับผม ปีที่แล้วเราไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องด้วย นานี้ ปีที่แล้วนานี้สองนานี้ไม่ได้เลยนะครับผมได้ลาที่สอง ไปทางโน้นนะครับปีนี้ได้ทั้งหมดเลยได้ทุกนาครับสนามอยู่ครับปีนี้ นี่ครับ โอ้โหปีนี้เป็นปีที่ภูมิใจมากครับทำนาได้เยอะครับ แต่ราคาข้าวก็เมื่อกี้เอาไปขายได้แปดบาทสิบสตางค์ นะครับ บรรยากาศครับเดี๋ยวเราไปลงไปดูข้างล่างดีกว่า โอเคครับนาผมเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นนาของพี่ดินนะครับที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ก็ กว่าจะเสร็จนะครับผมก็ใช้เวลาอยู่ครับ ไอ้นาสุดท้าย ข้าวล้ม เดี๋ยวผมดินตรอมดูจะโจดปิ๊กไงแต่เวียขแม่ขแม่เจริญเนาะ พี่ก็ยานโอยนี่ นี่ครับผมวันนี้ได้เยอะอยู่ครับ สดายแล้วมัน ลวกมาเซ่ <laughs> โอ้ มาทางเงือบ
ทุกกิโลเล็กนะ ธรรมดาลวกละงามกลัง ลวกละกลาว
โอ้ เรามาขาพอเราโจรพอเราโจรดีนะ บ้าประมวยเปื้อนเนาะ
ฮารจรนี่อันนี้มาไร
ประปิล
มามาโต
คารถเดอะพอนู้ ขึ้นแต่พ่อ
ฮารจรนี่ อะไรคุยคุยอ่ะ
หน่วย นี่ครับบรรยากาศ ก็ได้ หนึ่งอุ้มนะครับผมก็อีกรอบแรกเอาไปขายอันนี้เป็นรอบสองนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับแต่อุ้มไม่เต็มนะครับเกือบเต็ม ก็ประมาณอีกสามสี่ถุงเบาก็น่าจะเต็มนะเมื่อกี้น่าจะเต็มแหละแต่เราขึ้นไปถ่ายไม่ทันนะครับได้ตอนที่เขาเปิดแล้ว นะครับ
ฮารจรนี่มันว่า
อัด
ฮารจรพูดเพื่อนเกี่ยว
หน่วย
ค่ะก็รู้ไหม
หน่วย
โอ้ย คาตราคาเบียร์ฮา
อาคากี่ห้าตีด นี่ครับ โอเคครับแม่อโอนวันนี้ก็ถือว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ทีมงานหมูเห่าเครื่องบินนะครับวันนี้ได้เจ้าของ ช่อง YouTube นะครับหมูเห่าเครื่องบินนะครับมาเกี่ยวข้าวให้นะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับผมโอเควันนี้เขาจะว่าสวัสดีสวีดัสครับ